รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
หญ่างไปนำกัน หญ่างไปนำกัน
หญ่างไปนำกัน หญ่างไปนำกัน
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 หญ่างไปนำกันสังฆมณฑลอุบลราชธานี หญ่างไปนำกันสังฆมณฑลอุบลราชธานี
สำรองบทไว้นำ
สวัสดีครับพี่น้องที่รับชมรายการหญ่างไปนำกันสังฆมณฑลอุบลราชธานีกับวันนี้วันพุธที่หนึ่งธันวาคมคริสตศักราชสองพันยี่สิบเอ็ด เดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับที่เราก็จะก้าวผ่านนะครับไปอีกปีหนึ่งนะครับในปีหน้าก็ปีคริสตศักราชสองพันยี่สิบสองดูเหมือนว่าเวลาของโลกของเราก็หมุนเวียนผันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับจากพศยี่สิบเอ็ดก็จะเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสามไปเรื่อยๆ เป็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นที่เราปฏิเสธไม่ได้บางคนก็จะนะครับ จะต้องนะครับก้าวเดินในอีกปีหนึ่งนะครับแล้วก็หลายอย่างก็ในปีนี้ก็ ผ่านพ้นไปเดี๋ยวเราก็จะเริ่มเข้าสู่ปีใหม่เพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลาที่เราอยู่ในการนะครับเตรียมตัวเพื่อก้าวผ่านเข้าสู่ปีใหม่นี้เราก็อยู่ในเทศกาลเทศกาลหนึ่งที่สำคัญสำหรับบรรดาคริสตชนของเราด้วยเราเริ่มตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ผ่านมานั่นก็คือเทศกาลเตรียมรับเสด็จพระคริสตเจ้าสัปดาห์ที่หนึ่ง ข้างหลังของพ่อเวลานี้ backdrop ก็จะเป็น ภาพของเทียนที่ถูกจุดที่ถูกจุดเล่มที่หนึ่งนะครับก็เป็นเทียนเราเรียกว่าเทียนแห่งความหวังนะครับเทียนแห่งการรอคอยการเสด็จมาของนะครับ พระเยซูคริสต์เจ้า นับไปอีกประมาณสองอาทิตย์กว่าๆเกือบสามอาทิตย์นี้ก็เราก็จะเข้าสู่การเฉลิมฉลองวันพระคริสตสมภพนั่นก็คือวันคริสต์มาส ก็เชิญชวนพวกเราทุกๆคนด้วยนะครับเตรียมจิตเตรียมใจของพวกเราเพื่อการเฉลิมฉลองการบังเกิดของพระเยซูคริสต์เจ้าของเราอีกปีหนึ่งอย่างมีความหมายเช่นเดียวกัน วันนี้ก็ไม่ลืมนะครับก็มีข่าวคราวงานต่างๆกิจกรรมต่างๆมาแบ่งปันนะครับให้กับพี่น้องได้รับทราบข้อมูลข่าวสารต่างๆในสังฆมณฑลอุบลราชธานีของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เราอยู่ใน episode ที่เก้าสิบนะครับวันที่หนึ่งนะครับธันวาคมคริสตศักราชสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับขอให้เดือนเดือนนี้เป็นโอกาสที่เราเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆในชีวิตของเรานะครับ ข่าวเด่นในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาก็จะเป็นนะครับพิธีบูชาขอบพระคุณในการเสกสุสานวัดพระฤทัยบ้านทับไทยนะครับนอกจากกิจกรรมนี้ก็ยังมีนะครับกิจกรรมเสริมต่างๆที่อยู่ในแวดวงของข่าวของพระศาสนจักรท้องถิ่นของสังฆมณฑลอุบลราชธานีของเรา นะครับในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับวัดพระฤทัยบ้านทับไทยนะครับได้มีพิธีบูชาขอบพระคุณเสกสุสานประจำปีนะครับณสุสานวัดพระฤทัยบ้านทับไทยซึ่งมีคุณพ่อวินัยรติเดชเป็นคุณพ่อเจ้าอาวาสนะครับและการเสกสุสานครั้งนี้ก็ได้รับเกียรติจากคุณพ่อ แอนดรูวิทยางามวงศ์นะครับคุณพ่อก็ได้เป็นประธานในพิธีเสกสุสานประจำปีสำหรับพี่น้องคริสตชนวัดพระฤทัยบ้านทัพไทยนะครับก็บรรยากาศก็ตามที่พี่น้องกำลังรับชมอยู่ที่ไลฟ์สดแห่งนี้นะครับก็เป็นไปด้วยความเชื่อความศรัทธานะครับก็มีการอยู่ในมาตรการพวกเราก็สามารถที่จะเสกสุสานได้แต่เราก็ปฏิบัติตามมาตรการต่างๆนะครับร่วมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันกับบรรดาพี่น้องคริสตชนนะครับที่วัดพระฤทัยบ้านทัพไทยด้วยนะครับในการเฉลิมฉลองนะครับ ชุม เฉลิมฉลองและก็การเสกสุสานระลึกถึงบรรดาดวงวิญญาณของบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วนะครับผม บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความเชื่อความศรัทธานะครับก็มีพี่น้องหลายที่ต่างทางที่เป็นลูกหลานก็กลับมานะครับจุดเทียนสวดภาวนาเพื่อดวงวิญญาณของนะครับพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วนะครับของตนเองนะครับโอกาสนี้นะครับพวกเราก็ได้ชมภาพบรรยากาศนะครับที่เกิดขึ้นเวลานี้ด้วยนะครับ ต่อมานะครับพ่อก็อยากจะนะครับนำเสนอเกี่ยวกับ ข้อหัวข้อพิธีกรรมเทศกาลเตรียมรับเสด็จพระคริสตเจ้าและ การสมโภชพระคริสตสมภพที่จะมาถึงนะครับทุกๆปีเรามีโอกาสที่จะเฉลิมฉลองเทศกาลพระคริสตสมภพหรือคริสต์มาสสำหรับพวกเราเวลานี้เวลาที่เราไปห้างหรือว่าไปห้างสรรพสินค้าหรือสถานที่ต่างๆนะครับหรือว่ามุมสำคัญสำคัญของนะครับจังหวัดต่างๆเราก็จะเห็นว่าก็จะมีต้นคริสต์มาสบนต้นคริสต์มาสก็จะมีนะครับดาวนะครับนอกจากนั้นก็มีเครื่องประดับประดาสวยงามนะครับเป็นการสร้างบรรยากาศว่าเราเข้าสู่เทศกาลแห่งความชื่นชมยินดีแล้วนะครับพ่อก็คิดว่าคริสตชนหลายหมู่บ้านของเราก็เลยกำลังจัดเตรียมเกี่ยวกับนะครับการประดับประดาการทำดาวนะครับดาวเป็นสัญลักษณ์อะไรดาวก็เป็นสัญลักษณ์ของการที่บรรดาโหราจารย์นั้นได้ติดตามดวงดาวไปกระทั่งพบกับพระเยซูเจ้านะครับที่ถ้ำเลี้ยงสัตว์ในเมืองเบธเลเฮม ดาวจึงเป็นการนำทางนะครับเป็นการก้าวเดินเพื่อให้เราเรามองเห็นเป้าหมายชัดเจนที่จะหยุดอยู่นิ่งที่องค์พระเยซูคริสต์เจ้าของเรานะครับ เพราะก็มีคำถามนะครับเกี่ยวกับเทศกาลพระคริสตสมภพเทศกาลเตรียมรับเสด็จพระคริสต์เจ้านะครับเทศกาลเตรียมรับเสด็จพระคริสต์เจ้าหรือ Advent นะครับหรือการเตรียมฉลองคริสต์มาสทำไมจึงเป็นช่วงเวลาแห่งการรอคอย มีพี่น้องท่านไหนตอบพอได้ไหมครับเนี่ยนะครับนะครับทำไมนะครับฟังคำถามอีกรอบหนึ่งนะครับเทศกาลเตรียมรับเสด็จพระคริสต์เจ้าหรือการเตรียมฉลองวันคริสต์มาสนี่ทำไมจึงเป็นช่วงเวลาแห่งการรอคอยเรารอคอยใครครับ บางท่านอาจจะทราบคำตอบแล้วนะครับก็ส่งคำตอบมานะครับก็ มีรางวัลไหมครับเจ้าหน้าที่เรามีรางวัลอยู่นะครับผมนะครับ นะครับ มีไหมครับ <laughs> นะครับตอนนี้พี่น้องของเราก็ไม่กล้าแสดงตัวนะครับกลัวพ่อถามนะครับทำไมจึงเป็นการเตรียมพร้อมเพราะอธิบายสั้นๆแล้วกันนะครับเพื่อให้เราได้เข้าใจความหมายของเทศกาลเตรียมรับเสด็จพระคริสต์เจ้ามากยิ่งขึ้นนะครับคำตอบก็คือการรอคอยการรอคอยการเสด็จมาของพระคริสต์เจ้าเพื่อให้พระองค์เสด็จมาบังเกิดในชีวิตของเราอีกครั้งหนึ่ง และก็ยังเป็นช่วงเวลาเพื่อการชำระจิตใจ ของเราให้สะอาดด้วยการทำกิจใช้โทษบาปทำไมอาภรณ์ของพระสงฆ์ต้องเปลี่ยนเป็นสีม่วงสีม่วงเวลาที่พระสงฆ์ใส่อาภรณ์เราจะเห็นในงานศพเอ่ยเทศกาลมหาพรตเอ่ยและเทศกาลเนี้ยคือเทศกาลเตรียมรับเสด็จพระคริสต์เจ้านี้เป็นเทศกาลแห่งการกลับใจนะครับกลับใจอีกครั้งหนึ่งเพื่อการเตรียมต้อนรับพระเยซูคริสต์เจ้าให้มาบังเกิดในชีวิตของเราอีกครั้งหนึ่งสีม่วงเป็นสีแห่งการเป็นทุกข์ถึงบาปใช้โทษบาปและยังเป็นสีแห่งการรอคอยอย่างมีความหวังเราจะเห็นเทียนนะครับประมาณสี่เล่มนะครับเล่มที่สามเป็นสีชมพูหรือสีขาวนะครับเทียนก็ยังเป็นสีม่วงเป็นสัญลักษณ์ของชีวิตของเราต้องถูกจุดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งไฟแห่งความเชื่อของเราต้องถูกจุดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ในช่วงเวลาของการใช้โทษบาปนี้ก็ยังเป็น โอกาสที่พวกเราจะได้ทำความดีโดยมีเจตนาเพื่อใช้โทษบาปต่างๆนะครับ และโดยเฉพาะสาระสำคัญก็คือเราจะได้ฟื้นฟูชีวิตของเราด้วยการอ่านและไตร่ตรองพระวจาของพระเจ้านะครับและการเข้าร่วมมิสซาอย่างสม่ำเสมอ นี่คือ นะครับพลังฝ่ายจิตของพวกเราคริสตชนนะครับก็คือการเจริญชีวิตพร้อมกับพระวจาของพระเป็นเจ้า ทุกๆวันทุกๆวันให้เรานะครับได้มีโอกาสที่จะอ่านพระวจาของพระเป็นเจ้านะครับสำหรับแผนกพระคัมภีร์ของสังฆมณฑลอุบลราชธานีของเรานะครับในปีนี้ก็ได้พิมพ์หนังสือนะครับที่เป็นพ็อกเก็ตบุ๊กเล่มเล็กๆเพื่อการนะครับพกพานะครับนั่นก็คือหนังสือประถมกาลนะครับเพื่อให้พวกเราได้มีโอกาสอ่านพระวจาของพระเจ้านอกจากนั้นนะครับในช่วงระยะเวลาของเทศกาลเตรียมรับเสด็จพระคริสต์เจ้าทั้งสี่อาทิตย์นี้เราก็จะได้ฟังพระวาจาของพระเป็นเจ้าซึ่งเตรียมตัวเราทีละเล็กละน้อยสัปดาห์ที่แล้วก็พูดถึงเรื่องของการรอคอยอย่างมีความหวังการทำนายเรื่องการบังเกิดของพระเยซูคริสต์เจ้าในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของการบังเกิดเรื่องราวต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะครับก่อนที่เราจะทำการสมโภชพระคริสต์เจ้าด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับวิธีการอย่างหนึ่งสำหรับพวกเราคริสตชนในช่วงเทศกาลนี้ก็คือการเตรียมตัวเราอย่างดีนะครับด้วยการสวดภาวนาด้วยการร่วมในพิธีบูชาขอบพระคุณนะครับเพราะฉะนั้นก็เชิญชวนพี่น้องนะครับในในโอกาสเทศกาลเตรียมรับเสด็จพระคริสต์เจ้านี้เป็นโอกาสที่เราจะได้เตรียมตัวเราอย่างมีความหมายนะครับ เราเห็นว่าเรามีของขวัญอะไรต่างๆมากมายเราของขวัญที่ดีที่สุดที่เราจะมอบให้กับพระกุมารได้ในเวลานี้ก็คือการเตรียมจิตเตรียมใจเตรียมชีวิตของเราอย่างดีนะครับ ไปสู่คำถามข้อที่สองนะครับคำถามข้อที่สองเนี้ยนะครับก็จะเป็นคำถามทำไมเทศกาลเตรียมเตรียมรับเสด็จพระคริสต์เจ้าเนี่ยนะครับถึงต้องจุดเทียนสี่เล่มและสีที่ต่างกัน นะครับมีใครทราบคำตอบไหมครับ นะครับ ก็มีอธิบายอยู่ในอินเทอร์เน็ตมากมายนะครับเกี่ยวกับเทียนทั้งสี่เล่มนะครับทำไมต้องมีเทียนเหล่านี้เทียนเหล่านี้มีความสำคัญจำเป็นอย่างไรนะครับ ปอก็ได้พยายามที่จะนะครับพยายามหาหาข้อมูลนะครับเพื่อเป็นการแบ่งปันข้อมูลพื้นฐานต่างๆให้กับพี่น้องนะครับปอก็ไปดูในอินเทอร์เน็ตนะครับความหมายของเทียนทั้งสี่เล่มนะครับ ในเทียนเล่มที่หนึ่งนี้นะครับก็บอกว่านะครับเป็นเทียนแห่งประกาศก ทำไมถึงเรียกว่าเทียนแห่งประกาศกเล่มแรกที่ถูกจุด ก็หมายความว่าเทียนเล่มนี้นะครับคือประกาศกอิสยาห์ผู้ได้กล่าวทำนายถึงกิจการการบังเกิดของพระผู้ไถ่นะครับเทียนเล่มนี้หมายถึงความหวังคือการรอคอยพระผู้ไถ่ด้วยความหวัง อันนี้คือสิ่งที่นะครับเทียนเล่มแรกให้ความหมายสำหรับเรานะครับการรอคอยพระคริสต์เจ้าอย่างมีความหวังการที่เราพยายามที่จะเตรียมตัวเรานะครับ เทียนเล่มที่สองทีนี้เทียนเล่มที่สองก็คือเทียนแห่งเบธเลเฮมนะครับอันแรกเทียนแห่งประกาศกอันที่สองเทียนแห่งเบธเลเฮมนะครับณเบธเลเฮมเราพบอะไรครับเราพบกับรางหญ้านะครับซึ่งเป็นที่บังเกิดขององค์พระกุมารน้อยนะครับเทียนเล่มนี้จึงหมายถึงความรักที่พระทรงมีต่อเรานะครับที่เบธเลเฮมเมืองเล็กๆนะครับในค่ำคืนค่ำคืนหนึ่งนะครับแต่ว่าเป็นค่ำคืนหนึ่งเหมือนกับค่ำคืนทั่วๆไปแต่ว่าค่ำคืนนั้นพิเศษกว่านั่นก็คือพระผู้ไถ่ได้บังเกิดมาเพื่อเราแล้วนะครับในความธรรมดาธรรมดาต่างๆนะครับเรามีสิ่งที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งองค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์เสด็จมาบังเกิดเป็นมนุษย์เทียนแห่งเบธเลเฮมจึงเป็นเทียนที่เป็นสัญลักษณ์ถึงความรักของพระเป็นเจ้าที่มีต่อชีวิตของพวกเราทุกๆคนด้วยนะครับ นอกจากนั้นเทียนเล่มที่สามก็เป็นเทียนที่เขาเรียกว่าเทียนแห่งคนเลี้ยงแกะนะครับนะครับบรรดาคนเลี้ยงแกะนะครับ ต่างชื่นชมยินดีที่ได้พบกับพระกุมารเทียนเล่มนี้จึงหมายถึงความชื่นชมยินดีและเป็นเทียนสีชมพูเทียนเล่มนี้ แตกต่างจาก สองเล่มที่ผ่านมาก็คือสองเล่มก่อนหน้านี้ก็จะเป็นสีม่วงสีแห่งการเป็นทุกข์กับใจเปลี่ยนแปลงตนเองแต่สีชมพูนะครับเป็นเทียนเทียนที่บ่งบอกถึงสีแห่งความชื่นชมยินดีการบังเกิดของพระคริสต์เจ้าใกล้เข้ามาแล้วนะครับเราต้องเตรียมจิตเตรียมใจของเราอย่างเข้มข้นอีกครั้งหนึ่งเหลือเวลาอีกประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับหลังจากเทียนเล่มที่สามถูกจุดนะครับ ก็จะเป็นเทียนแห่งคนเลี้ยงแกะนะครับก็คือเทียนแห่งความชื่นชมยินดีหมายความว่าบรรดาคนเลี้ยงแกะเวลาที่ได้รับสารจากทูตสวรรค์เสร็จแล้วก็ออกเดินทางไปยังนะครับสถานที่ที่ทูตสวรรค์แจ้งข่าวว่า ท่านเข้าไปแล้วก็จะพบกุมารที่มีผ้าพันพระกายอยู่วางอยู่ในรางหญ้านะครับนั่นก็คือคำทำนายและสิ่งที่เป็นจริงที่บรรดาคนเลี้ยงแกะซึ่งเป็น ผู้ที่ได้รับข่าวดีกลุ่มแรกพวกเขาพบกับสิ่งที่ทูตสวรรค์พูดแล้วก็สิ่งหนึ่งที่เป็นลักษณะของสิ่งที่ได้พบกับสิ่งที่ได้คือความชื่นชมยินดีนะครับอันนี้สีนี้เทียนเล่มที่สามจึงเป็นเทียนแห่งความชื่นชมยินดีนะครับที่ได้พบกับพระกุมารนะครับทีนี้เทียนเล่มที่สี่นะครับเทียนเล่มสุดท้ายนะครับก็คือเทียนแห่งทูตสวรรค์ทำไมเขาเรียกว่าเทียนแห่งทูตสวรรค์นะครับก็เทียนเล่มที่สี่ที่จุดในสัปดาห์สุดท้ายของเทศกาลเตรียมรับเสด็จคือเทียนแห่งทูตสวรรค์เทียนเล่มนี้หมายถึงสันติสุขนะครับก็คือท้ายที่สุดแล้ว การพบกับพระเจ้าทำให้เรามีสันติสุขในชีวิตของเรานะครับ คำอธิบายเพิ่มเติมยังอธิบายว่าในวันพระคริสตสมภพจะจุดเทียนสีขาวอันหมายถึงความบริสุทธิ์เทียนสีขาวนี้มีชื่อว่าเทียนแห่งพระคริสต์ ผู้ทรงบริสุทธิ์ไร้มลทินใดๆนะครับและใครที่เปิดหัวใจเปิดชีวิตต้อนรับพระองค์ให้ทรงบังเกิดในชีวิตของเขาก็จะได้รับการชำระให้สะอาดกว่าหิมะ อันนี้คือความหมายของเทียนต่างๆตามวัดแคทอลิกของเราเวลานี้ก็มีเทียนเหล่านี้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นให้พวกเราได้เข้าใจความหมายและคำอธิบายอย่างน้อยก็ พวกเราเห็นว่า เทียนเล่มต่างๆที่ถูกจุดเป็นการเตรียมตัวเราทีละเล็กละน้อยทุกๆอาทิตย์ให้เราได้มองเห็นความสำคัญของการเตรียมชีวิตของเราเพื่อการต้อนรับพระคริสตเจ้าองค์พระผู้ไถ่ที่เสด็จมาบังเกิดเป็นมนุษย์เพื่อเรานะครับเราอาจจะมีการมีโอกาสได้ร่วมในในเทศกาลคริสต์มาสหลายปีทุกๆปีด้วยซ้ำแต่ปีนี้ก็ขอให้เราได้หันกลับมาเตรียมตัวเราอย่างมีความหมายอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับพอก็ขอให้ความหมายประมาณประมาณเท่านี้นะครับผมนะครับนอกจากนั้นนะครับพวกเราก็คริสตชนตามบ้านต่างๆเพราะก็เชื่อว่าเรากำลังประดับประดานะครับเพิ่มเขาเรียกอะไรอะเตรียม การฉลองบางบางหมู่บ้านที่พ่อเห็นนะครับก็มีการประดับประดาไฟกระพริบประดับประดาดวงดาวนั่นเป็นสัญลักษณ์เวลาที่ผ่านไปเนี่ยเห็นมีดาวอยู่หน้าบ้านในช่วงช่วงเดือนนี้รู้ได้ทันทีว่าเป็นคาทอลิกของเราเป็นลูกหลานคริสตชนที่เราก็เตรียมตัวของเราผ่านทางสัญลักษณ์ภายนอกนะครับที่พูดถึงในพระคัมภีร์ที่ถูกกล่าวอ้างด้วยนะครับผม ก็ขอให้พวกเราได้เตรียมตัวของพวกเราอย่างดีนะครับในการที่จะนะครับเตรียมในช่วงเทศกาลคริสต์มาสนะครับ อันนี้คือความหมายเล็กๆน้อยๆที่พ่ออยากจะแบ่งปันให้กับพี่น้องด้วยนะครับผม นะครับต่อมาก็ประชาสัมพันธ์นะครับเพิ่มเติมนะครับพี่น้องนะครับก็มีข่าวประชาสัมพันธ์นะครับ การเปิดรับสมัครสามเณรก็ยังนะครับ ต้องพูดย้ำๆกันอยู่เรื่อยๆนะครับก็ในปีนี้นะครับก็จะมีการเปิดรับสมัครผู้สนใจเป็นสามเณรนะครับในบ้านเณรคริสตประจักษ์สังฆมณฑลอุบลราชธานีของเรานะครับซึ่งเวลานี้คุณพ่ออธิการก็คือคุณพ่อเปาโลชาญวิทย์งามบงนะครับก็ได้เป็นผู้ที่ให้การอบรมอยู่ที่นี่นะครับบ้านเณรแห่งนี้นะครับก็เป็นเหมือนกับนะครับเนื้อนาหรือว่าสถานบ่มเพาะกระแสเรียกเพื่อการเป็นพระสงฆ์นะครับพระสงฆ์ทุกๆองค์นะครับในสังฆมณฑลนะครับ อย่างน้อยนะครับหลายองค์นะครับก็ได้ผ่านกระบวนการศึกษาอบรมในบ้านเณรเพื่อเตรียมตัว นะครับการบวชเป็นพระสงฆ์และก็ทำงานอภิบาลในสังฆมณฑลอุบลราชธานีด้วยนะครับซึ่งโอกาสนี้ก็ขอประชาสัมพันธ์เรื่องคุณสมบัติของผู้สมัครนะครับผมหนึ่งก็จบการศึกษาขั้นพื้นฐานป หก ม สาม และม หก นะครับและเกรดเฉลี่ยก็ไม่ต่ำกว่า สองจุดห้า นะครับ สองนะครับเป็นเด็กที่มีความประพฤติดีศรัทธามีวินัยนะครับนี่คือสิ่งสำคัญด้วยนะครับความเชื่อความศรัทธาเป็นบ่อกเกิดแห่งกระแสเรียกด้วยนะครับสามมีแรงจูงใจที่ดีในการเป็นสามเณรนะครับสี่ครอบครัวต้องให้การส่งเสริมสนับสนุนกระแสเรียกต่อการเป็นเณรนะครับ สามารถที่จะติดต่อนะครับรับใบสมัครได้ที่คุณพ่อเจ้าอาวาสของเราที่เป็นต้นสังกัดนะครับวัดของเรานะครับก็คือนะครับเนี่ยลูกหลานของเรานะครับที่จะจบป หก ม สาม หรือม หก ที่มีความประสงค์นะครับอยากจะเข้ารับการอบรมเพื่อเป็นสามเณรนะครับก็สามารถที่จะรับใบสมัครที่คุณพ่อเจ้าวัดไปติดต่อได้เลยนะครับเวลานี้ก็ข้อมูลต่างๆนะครับใบสมัครก็อยู่ที่คุณพ่อเจ้าอาวาสของเรานะครับผมก็เชิญชวนนะครับน้องๆนะครับที่นะครับ รู้สึกว่าอยากจะเข้ามาเป็นเณรอยากจะเข้ามาสัมผัสนะครับก็จะเป็นนะครับโอกาสดีนะครับที่พวกเราได้สัมผัสนะครับมีหลายคนนะครับเข้ามาในบ้านเณรแล้วก็นะครับได้มีโอกาสสัมผัสนะครับถึงแม้ว่าการเข้าบ้านเณรไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้บวชเป็นพระสงฆ์แต่ก็เหมือนกับเส้นทางเส้นทางหนึ่งที่เราเลือกสำหรับชีวิตของเราก็เส้นทางนี้ก็เป็นการเรียกของพระเจ้าและการตอบรับของพวกเราด้วยในการที่จะทำหน้าที่ของความเป็นลูกที่ดีของพระเป็นเจ้านะครับพระเจ้าทรงเรียกและเลือกเราแต่ละคนให้ทำหน้าที่ต่างๆกระแสเรียกของการเป็นพระสงฆ์ก็เป็นกระแสเรียกอย่างหนึ่งที่สำคัญถ้าไม่มีบัณเณรก็ไม่มีพระสงฆ์ ถ้าไม่มีพระสงฆ์ก็ไม่มีมิสซานะครับนี่คือความสำคัญฝ่ายจิตที่พวกเราต้องให้การส่งเสริมพัฒนาต่อไปบางท่านก็อาจจะเป็นผู้ที่สนับสนุนบ้านเณรเราอาจจะไม่ได้มาสนับสนุนโดยตรงแต่การสวดภาวนาเนี่ยสำคัญที่สุดเพื่อบรรดาบ้านเณรอารามต่างๆของเราเพื่อพวกบรรดาเยาวชนที่ตัดสินใจติดตามพระเยซูเจ้านี้เขาจะได้ตัดสินใจเลือกนะครับเส้นทางด้วยเสรีภาพของพวกเขาอาศัยการทรงนำขององค์พระจิตเจ้าด้วยขอเชิญชวนพี่น้องทุกท่านได้ภาวนาเพื่อกระแสเรียกเป็นพิเศษด้วยนะครับโดยเฉพาะในสังฆมณฑลอุบลราชธานีของเรานะครับผมนะครับ เอ่อก็สวัสดีนะครับผู้ที่รับชมทุกท่านนะครับสวัสดีพ่อเกลียงนะครับจากที่ไหนน้อเนี่ยนะครับจากบ้านบัวท่านะครับผมก็ขอสวัสดีทุกๆท่านด้วยนะครับผมขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับผมมีอะไรทักทายกันมาได้นะครับผมก็ นะครับเป็นบรรยากาศแบบอาจจะไม่ต้องซีเรียสอะไรมาพ่อก็นะครับกับทีมงานสื่อมวลชนก็ ถือว่าเราก็เป็นครอบครัวคริสตชนสังฆมณฑลอุบลราชธานีด้วยกันมีข่าวข่าวกิจกรรมต่างๆนะครับก็แบ่งปันกันนะครับให้รับทราบร่วมกันนะครับช่วงเวลานี้อากาศก็หนาวเย็นนะครับผมก็พวกเราก็คงจะรู้สึกว่านะครับ การนอนนะครับมีความ หลับลึกมากขึ้นนะครับพ่อเองเวลานอนก็รู้สึกหลับลึกรู้อากาศเย็นนะครับโดยที่เหมือนกับเรามีแอร์เครื่องใหญ่นะครับที่เป็นอากาศที่ทำให้พวกเราได้พักผ่อนอย่างมีความสุขในการนอนในการพักผ่อนนะครับ ก็ขอให้พี่น้องรักษาสุขภาพของตัวเองด้วยนะครับนอกจากนั้นเราก็ยังเห็นข่าวที่นะครับ ที่นำเสนอไม่ว่าจะใน สื่อออนไลน์ต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของ เขาเรียกอะไรโอไมครอนนะครับที่เป็นเชื้อไวรัส โควิด สิบเก้า เนี่ยที่มันกลายพันธุ์ไปนะครับพวกเราก็อย่าลืมภาวนาขอพระเจ้าทรงนำพวกเราด้วยนะครับผม นะครับก็แม้ว่าสถานการณ์เวลานี้ก็ยังมีความสุ่มเสี่ยงอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นที่สังคม จังหวัดอุบลนะครับในสังฆมณฑลและสังฆมณฑลอื่นๆด้วยนะครับก็ขอให้พี่น้องได้นะครับสวมแมสตลอดเวลาเวลาที่เราต้องไปในที่สาธารณะในเวลาเดียวกันการล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ก็เป็นสิ่งที่สำคัญและจำเป็นที่พวกเราจะต้องนะครับ รักษารับผิดชอบตัวเราเองด้วยรับผิดชอบสังคมด้วยแม้กระทั่งการที่เรามีโอกาสไปร่วมในพิธีบูชาขอบพระคุณอย่างน้อยเราก็ต้อง ป้องกันตัวเองและป้องกันผู้ที่ไปร่วมพิธีบูชาขอบพระคุณด้วยนะครับ สำหรับพ่อเองก็มีนะครับประชาสัมพันธ์และก็ข่าวงานต่างๆในสังฆมณฑลอุบลราชธานีของเราประมาณเท่านี้ ประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนะครับงานใหญ่ของสังฆมณฑลอุบลราชธานีของเราที่ใกล้จะ มาถึงแล้วนะครับในเดือนธันวาคมนี้นะครับนับไปอีกสิบวันนะครับก็คือวันที่สิบเอ็ดนะครับธันวาคมคริสตศักราชสองพันยี่สิบเอ็ดเนี้ยนะครับก็จะมีพิธีบูชาขอบพระคุณโอกาสฉลองอาสนวิหารแม่พระนิรมนอุบลราชธานีของเราและยังเป็นโอกาสปิดปีนักบุญยอแซฟด้วยปีที่แล้วเราก็เปิดช่วงนี้นะครับวันที่แปดธันวาเปิดปีนักบุญยอแซฟช่วงและก็วันที่สิบเอ็ดของสังฆมณฑลอุบลราชธานีของเราก็จะทำการฉลองอาสนวิหารนะครับแล้วก็นะครับปิดปีนักบุญยอแซฟอย่างเป็นทางการนะครับผมส่วนรายละเอียดการมาร่วมงานอย่างไรนะครับพี่น้องสามารถติดตามได้ใน Facebook ของสื่อมวลชนสังฆมณฑลอุบลราชธานีนะครับก็ขอให้พี่น้องมีความสุขนะครับในการเจริญชีวิตนะครับร่วมก้าวเดินไปด้วยกันนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งตามซีโนดที่สมเด็จพระสันตะปาปาพระองค์ได้เน้นย้ำของเราได้เน้นย้ำพวกเราที่เป็นคริสตชนในพระศาสนาจักรพวกเราต้องเป็นพระศาสนาจักรที่ก้าวเดินไปด้วยกันด้วยความเป็นเอกภาพมีส่วนร่วมและในพันธกิจเดียวกันในการประกาศพระวจาของพระเป็นเจ้านะครับก็ขอให้พี่น้องมีความสุข ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บและได้รับพระพรของพระเป็นเจ้าอยู่เสมอพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับกับวันนี้รายการหญ่างไปนำกันสังฆมณฑลอุบลราชธานีครับสวัสดีครับ
หญ่างไปนำกันสังฆมณฑลอุบลราชธานี
ใครส่งโอ้ ผู้ใดส่งดาวมาเจ็ดสิบห้าดวง